สวัสดีค่ะ ชื่อสิริภาวงศ์ยองนะคะ ชื่อเล่นชื่อแบมค่ะ อ่า บี ซี เอส ค่ะ จากแปดปีได้แล้วมั้งคะจากแปดปีแล้ว อ่า จริงๆ จริงๆก็ไม่ได้แบบอยู่ๆมาติ่งเลยก็ได้คือว่าเพื่อนแนะนำฟังเพลงกับเพื่อนมาก่อนหน้านี้ แล้วก็เลยสนใจว่าเออทำไมเพลงแนวนี้ทำไมมันสนุกจังอยากรู้ว่าแบบใครเป็นเจ้าของเพลงนู่นนี่นั่นค่ะ อ่าค่อนข้างมากค่ะเพราะว่าเป็นวงแรกที่ติ่งเนาะก็จะมีแบบว่าบางทีเรารู้สึกว่ามันแบบโดดเดี่ยวบ้างอะไรบ้างเงี้ยเราก็จะชอบแบบกลับไปฟังเพลงซ้ำๆเดิมๆของวงนี้เพราะว่าความหมายของเพลงค่อนข้างจะมีความหมายมากๆเลยค่ะ มันก็แล้วแต่ความชอบของคนนะคะ เพราะว่าคนเรามันก็ไม่เหมือนกันอะเนาะความชอบนู่นนั่นเพราะว่ามองว่าเป็นการไร้สาระเนี่ย เราสามารถที่จะโต้แย้งได้นะคะว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันมันไม่ได้ไร้สาระ เพราะว่าการชอบแต่ละคนบุคคลมันไม่เหมือนกัน ก็อ่าเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าเราเปลี่ยนได้หรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้เนาะเพราะว่าแบบพอเวลาเราก่อนหน้านี้เราไม่รู้จักใครเลย ถ้าว่าเราก็รู้สึกว่าการที่เราได้เป็นติ่งวงนี้ทำให้เรารู้สึก รู้จักกับคนที่ว่าเป็นติ่งเหมือนกัน รู้จักพอเวลาไปไหนมาไหนเงี้ย คนติ่งเหล่านี้จะค่อนข้างมีเยอะมากๆกว่าที่เราคิดแล้วก็เราก็สามารถแบบพูดคุยกับเขาเรื่องในสิ่งที่ว่าบางคนไม่เข้าใจ มันเป็นสิ่งที่แบบ อ่า เรา มัน มันอยู่ มันอยู่ที่เรามากกว่า ถ้าเราแบบประมาณว่าอยาก support เขาก็ก็สามารถแบบ support ด้วยการซื้อโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นอัลบั้มหรือว่าไม่ก็โปสการ์ดหรือว่า อ่า อะไรหลาย ๆ อย่างที่เขาแบบว่าเอาแบบออกมาขายให้เรา มันแล้วแต่ความชอบ มันไม่จำเป็นต้อง มันต้องดูก่อนว่าคนบุคคลนั้นอ่ะเขาคลั่งในในระดับไหน คลั่งในระดับที่ต้องไปติดตามเขา หรือว่าคลั่งในระดับพอดีอย่างเช่น พอเวลาเขามาจากคอนเสิร์ตนี้ก็ไป ชื่นชมไปอะไรเขาตามปกติหรือว่าไม่เขาก็ ขอลายเซ็นเขาอะไรอย่างนี้ถ้าว่าคลั่งจนแบบ ไปตามติดชีวิตเขาว่าเขาทำอะไรบ้าง ใช้อะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นอ่ะมันก็ควรที่จะ ต้องดูตัวเองด้วยว่าเราจะทำแบบแบบนั้นจริงๆใช่ไหมอะไร ก็คงต้องยังติ่งต่อไปถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้แบบ แยกย้ายวงอาจจะไม่มีผลงานออกมา อย่างน้อยเขาก็ยังมีผลงานที่เขาสร้างที่สร้างไว้ตั้งแต่แรกๆให้เราได้ติดตามตลอด ถ้าเราคิดถึงเขาเมื่อไหร่เราก็ค่อยกลับฟังเพลงที่เขา ปล่อยออกมาหรือว่า สามารถดูรูปเขาได้ตลอดเวลาไม่จำเป็นที่ว่าเขาต้องอยู่ด้วยกันหรือว่าแยกย้ายกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะบอกว่าแบบ อ่า ไอเป็นคนธรรมดาเนาะก็ ติดตามเขามาโดยตลอดก็อยากให้ ให้เขารู้ตรงนี้ว่าเออเราพยายามแบบหนึ่งในนั้นถ้าว่ามีคนเลิกติดตามเขา หนึ่งในนั้นก็ยังจะมีเราติดตามตลอดไป
다치고 아파도 끝없이 달리는 꿈을 향해.